กินดื้อเลยมอมเลยนะ บ่บ่เขาข้างไหน บักข้างบักข้าง
ใช่
ข้างแล้วนะ
ถามว่าจะซื้อครั้งที่ไหนที่นั่ง
เนี่ยก็ได้เลย
บะครั้งแล้วบะครั้งแล้ว เขา เขาเขาตกลงกันแล้วบะครั้งแล้วครับ อ่าบะครั้งแล้วบะครั้งแล้ว
ข้างเลยครับข้างแล้ว
อ่า
ตะลุกมาก็ว่าโอ้บักข้างบักข้าง
ตอน อ่าตอนนี้เขาจะปรับถนนให้อย่างเดียวนะครับ
ปั๊บหนุน
ปรับถนนให้อย่างเดียวแล้วก็อันเรื่องคลังเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เฟสหน้าเลย นะครับเนาะ
เดี๋ยวน้ำมันเริ่มใสเข้ามาแล้ว
โอเค
เดี๋ยวนี้น้ำขาลอกเขายอดนี่มันไหลเข้ามาล้วนๆแล้วไหลเข้ามาเพ่นะ
ว่าโอ้ข้างโอ้ถ้าข้างแล้ว
ทางนี้หมดทางหักเนาะ
ใช่แค่ถามว่า
ทาง
อ่า
จะขึ้นที่ไหนแต่ว่าโอ้ก็มีคนซักคนเนาะ ว่า เนี่ยคนเนี่ยถามอ่ะ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้วันนี้
เดี๋ยวมีละ
ถ้าดูให้ดีๆนะครับว่าถ้าคุยกันนะ
เข้ามายังไม่ได้กินเดี๋ยวนี้
ถ้าจะขุดตรงไหนจะเนี่ยตรงไหนจะปรับถนนตรงไหน
ห้องมา
อ่า
บอกเดี๋ยวนี้คนมันยากให้ละ
อ่า
ถ้าเขาจะเอาความสะดวกสบายนะเขาต้องต้องอู้
มาใจตอนแรกเราเอาเลียน เปิดไปปักหงหัน เนาะ
ตรงไหนที่น้ำมันสูงที่เขาบอกสามารถขุดได้คือยกเลิก
เออเออที่น้ำมันจะไหลเปิ้นจะขุดชีเม็ดกันนะ ไปหาห้างมันนั้นน่ะหมดเรื่องเลย
แต่ตรงไหนว่าถ้าว่าอยากจะขุดเนี่ยบอกเลย
มันจะขุดเท่นะจะขุดพุ่นเนาะพุ่นเอาไปปักหงหันน่ะแต่ว่าลวดป้าใจอ่ะ
ปุ่นปุ่นแล้วปักกันน้ำก็ถึงออกหมดเหมือนกันนะ
อันนั้นอันนี้ผม
มัน
แล้ว
ถึงบอกว่าอยาก
มีเหลือเลย
ฮะ
มีเหลือเลย
ก็ไปตีมันลันน้ำมันลันกัน
ผมถึงบอกว่าอยากอยากให้คุยกันก่อน คุยกันก่อนแล้วก็จะให้ผมทางทางทางผมก็กรมชลประทานเนี่ย จะให้ผมแย่อย่างไร ให้คุยให้คุยกันให้เรียบร้อย
ยำเดียวนี่ขอครับนี่ขอรับตีนี่ครับ ต้นปูนเนี่ยแล้วกันบักครั้งละ
อ่า
อ๋อเนี่ยผมบัดเดี๋ยวเนี่ยผมกำลังปรับพื้นที่ให้นะเกี่ยวกับรถเดินนี่นะ ปรับไปลงปูนแล้วกับปรับเส้นนี้ไปลงปูนนะ ปรับแล้วแล้วหลังจากนั้นจะให้ง่ายอย่างเห็นก็ ถ้าขุดตรงไหนไปจกตรงไหนก็
วันปุ่นเนาะวันหน้าปุ่นเนาะ
อ่า
ให้เนี้ยนี่ก็วันหน้าช่วง
โอเค
วันหน้าคือเขาเขาเป็นวันหน้านี่ต้องเป็นเพื่อสองภาษาแล้วนะ
หน้าปุ่นเนาะ
เออเพศสามมั้งน่ะ
อ่า
เออ
อันนี้เมื่อกี้ผมโทรอู้กับหัวหน้าเรียบร้อยแล้วสรุปเป็นอย่างนี้นะครับ เรื่องคลังน้ำเขาจะบะคลังละเพราะว่าอันตะวะเนี่ยเขาไปปักจุดไว้เพราะว่าตอนไปอู้ที่สันสลีเปิ้นอยากคือน้ำในปลาไข่วนเนาะ
ไม่เหลือพวกน่ะ
แต่เปิ้นไม่ได้คำนึงถึงว่าระดับน้ำมันสูงกว่ากัน
เดี๋ยวนี้น้ำอู้ถึงน้ำมันบ่วนละถ้าคังก็คือแห้งเลย
ครับ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าประตูน้ำมันเซ็ต
เพราะว่า
อ่ะ
น้ำตันทั้งก้า
น้ำน้ำทางในเนี่ยน้ำทางในปากไข่เนี่ยมันสูงกว่าทางนอก
ครับครับ
ครับ
ถ้าคางออกปั๊บก็คือไหลออกเลาะๆ
แห้ง
แห้ง
ตามตามวันนี้
อ่า
บ่ต้องนั่งเรือไปเก็บ
อ่า
เออมีละ
ไฟนะเดินเข้าไปบุญไปเก็บ
สามวันนี่
อ่า
ว่า
มีละ
มันจะบวนเข้ามาเพราะว่าประตูหน้ามันยังหมดแล้ว
แม่น
มันจะปล่อยเอาตั้งนู้นหมด
ใจอย่างถ้า
อ่า
ถ้าอู้ถึงถ้าคังนะเขาต้อง ปิดเลย ปิดปิดแล้วเพ่
อ่า อันนั้นรอให้มันแล้วก่อนเนาะอ่า
นี่นี่
เดี๋ยวนี้มันหมดแล้วเนาะ
เออมันแล้วเอาทางลวดไปเหี่ยมกัน
อ่าเพราะฉะนั้นสรุปอย่างนี้นะครับ
ก็หน้าหน้าเขื่อนนะมันต้องการความแห้ง
อ่า เดี๋ยวครับพี่ปุ๊ก เขาสรุปเลยเนาะ
อืม
อ่าเขาจะบักค้างน้ำ
ปรับถนนอย่างเดียว
นะปรับถนนอย่างเดียว
ปรับถนนอย่างเดียว
อ่าแล้วก็เดี๋ยวถ้าจะค้างเงี้ยก็คือเฟสต่อไปบุ่นไกอู้กันเพราะตอนนี้
ค่อยว่างกำ
กรมชลประทานเปิ้นเอารถมาแก้ปัญหาเขาได้แค่วันนี้วันเดียวเนาะ ถ้าพ้นวันนี้ไปแล้วเนี่ยหลอแห่เมินเลย
ถึงเนี่ยอย่างมาได้ละ
สรุปเอาตามนี้ก่อนนะครับเนาะ โอเคครับอ่า
ตามนี้
ก็ สรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าหัวหน้าวราริศก็ได้ประสานกับทั้งชาวบ้านแล้วก็กรมชลประทานให้แล้วแล้วก็ได้ข้อสรุป หลังจากที่เมื่อวานนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นวันนี้ก็คือสรุปเราจะใช้แผนเดิมคือไม่มีการขุดให้น้ำทะลุหากันเพื่อรักษาระดับน้ำในหนองให้ชาวบ้านได้หากินกันต่อไปนะฮะส่วน ในเรื่องของพื้นที่ ถนนที่จะขึ้น จาก กองดินไปหาท่าเรือที่จะออกหากินก็จะมีการปรับถนนให้อ่าตอนนี้ครับก็มีเริ่มมีการปรับถนนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ถ้าฝนมาตกเนี่ย
อ่า
ถ้าฝนมาถ้าฝนมาตกเนี่ยเราวิ่งสบายเลย
นี่ครับตอนนี้
เราจะมา
การปรับ ก็ได้ กรมชลประทาน
คือประเดี๋ยวนี้เป็น
อนุเคราะห์เรื่อง
ที่เนินแบบดีเป็นปั๊บปั๊บ
รถ แบ็คโฮมานะฮะปรับให้นะ เพราะกองดินที่อยู่ด้านบนนี้มันจะเป็นลักษณะที่ ไม่เรียบนะฮะทำให้ เดินทางลำบากตอนนี้ปรับ
เออเดี๋ยวไปเอาไฟอยู่เด้อ
ขึ้นได้ง่ายขึ้นครับนี่
ไฟเหรอ
และเดี๋ยวจะมี
โอ้แล้วมันถึง
รถเกรดเดอร์นะฮะมาทำการปรับ ถนนให้เรียบขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ใช้แบ็คโฮจัดการกับกองดินที่เป็นตะปุ่มตะป่ำไปก่อนนะฮะ
แต่ความลึกนะอยู่ที่ห้าสิบเซนมาแล้ว
ไงยังไปกินคนออกมา
ถ้าผัวว่าห้าห้า เลิกวันนี้น้ำมันจะออกหมดเอาอยู่แค่ห้าสิบเซนต้องเรือผ่านได้นะ
อันนี้มันแต่เนี่ยที่พุทธบ้าที่หัวหน้าห้อง แค่ห้าสิบเซนนั่น
บัดได้เอาลงหมดนะ
เอาลงหมดนะมันเจียวห้าสิบเซนนี่หมอเม็ดเลิกละ
ดินนี่ใจนะ ปรับลงแค่ห้าสิบเซนถ้าน้ำมันลดได้แค่นั้นอ่ะแต่ถ้าเรือผ่านได้แค่ห้าสิบเซน
ไม่ใช่ว่าขุด ออกหมดแล้วไม่ใช่นะมันขุดแค่
แล้วว่าเขาต้องป้องกันน้ำยังไงออกเลย
ห้อมเฮีย ห้าสิบ
แต่บ่เอาเลยก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ
แค่ห้าสิบเซน ยังหัวสลับยังเชียงเนี่ย มีเลี้ยง
โอ้นี่
ห้าสิบ
น้ำ
ฮะ
น้ำตั้ง น้ำตั้งไหนห้องตั้งไหนหนองนะ
กิโลมาเลี้ยงห้าสิบเซนกิโล
สักห้าสิบเซนเนี่ยครับตัวนี้
นี่เฉพาะนี่ถนนไปปะโคต มันไปมาได้อย่างนั้นมัน
ถ้ามันมันเลิกเป็นบางโมงหมดไหน
นี่ปล่อยเพจสองยอกเต็มที่ครับ
อ่ะ
ปล่อยเขา
ตกลงเราได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวมาทำความเข้าใจกันนะตอนนี้การทำงานก็ต้อง เอ่อใช้ กลุ่มในพื้นที่นะเป็นคนตัดสินนะฮะเพราะว่าเขาได้รับผลกระทบ โดยตรงนะฮะ ซึ่งกรมชลประทานก็ยินดีที่จะ แก้ไขให้ถ้าหากมีผลกระทบไม่มากมายนักก็สามารถทำให้ได้ทันทีนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณกรมชลประทานมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ทำงานหนัก กับงานที่จะต้องทำรับผิดชอบโครงการนี้ก็ต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านด้วยนะแต่เชื่อแน่ว่ากรมชลเต็มใจที่จะทำครับเพราะว่าโครงการนี้ก็ทำเพื่อชาวบ้านอยู่แล้วนะแล้วก็หัวหน้าวราริศชัยสารหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทราย รวมถึงท่านผู้พันต๋องนะฮะเป็นกลุ่ม หัวหน้านำเป็นกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนนะบ้านสันสลีอเมซอนหนองเลงทรายนะฮะก็มาดูแล ให้กับชาวบ้านนะฮะเป็นหูเป็นตาแล้วก็ ช่วยกันแก้ปัญหากันมานะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะแล้วก็ทุกๆฝ่ายที่ที่ช่วยกันนะ แล้วก็รวมทั้งชาวบ้านที่ เข้าใจในการทำงานของ กรมชลประทานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับก็ เราจะคอยติดตาม การทำงานของ เอ่อ กรมชลประทานกันต่อไปครับว่า หนองเลงทรายของเราจะมีการพัฒนามากน้อยแค่ไหนอย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ